สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ มาพบกันวันนี้นะครับ อยู่ที่ห้วยเสนงนะครับ นี่แหละครับที่เรานะครับ มาซื้อกับข้าวครับ ก็เลยแวะมาดูนะครับ เพราะว่าที่นะครับ ร้านอาหารนะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ฝั่งใต้นะครับ ห้วยเสนงนะครับ ก็จะมีร้านอาหารต่างๆ อาหารตามสั่งนะครับ เป็นที่นะครับ มานั่งพักผ่อนนะครับ กินอาหารตามสั่งนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะมีทุกอย่างนะครับ ก็มีหลายร้านนะครับ มีเป็น 30-40 ร้านเลยทีเดียวนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศนะครับ ห้วยเสนงบ้านเรานะครับ สุรินทร์บ้านเรา ស្រុកស្រែ ខ្មែរសុរិន្ទเนอนะครับ ปีนี้นะครับ น้ำค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ น้ำแห้งหมดเลยนะครับ ก็สำหรับพื้นที่ตรงนี้ก็หลายพันไร่เลยทีเดียวนะครับ ดูนะครับ กว้างมากนะครับ พอดีอยู่ใกล้ๆ นะครับ อยู่ที่ขุด ห่างจากที่ขุดตรงนี้ก็ประมาณ 5 กิโลนะครับ ก็จะมาซื้อกับข้าวเที่ยงนะครับ ไปให้ลูกน้องคนที่ขุด ทำ ขับแมคโครนั่นเองนะครับ นี่นะครับ น้ำเยอะนะครับ น้ำเยอะมากนะครับ ยังไม่ถึงหน้าฝน ถ้าน้ำฝนนะครับ น้ำอาจจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ตลิ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำเยอะๆ ก็จะขึ้นมาถึงถนนตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมว่าอยู่สุรินทร์มีอะไรดีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่นะครับ มาพักผ่อนนะครับ ช่วงสงกรานต์ก็จะมาเล่นน้ำเล่นอะไรในจุดพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอาหารอยู่ด้านนี้นะครับ ก็มาสั่งอาหารนะครับ มาอยู่ด้านนี้เยอะมากนะครับ ด้านนี้ นี่นะครับเป็น 30-40 ร้านเลยนะครับ แนวยาวเลยนะครับ ก็จะมีร่มไม้อะไรต่างๆนะครับ เป็นที่ นั่ง นะครับ เป็นบรรยากาศ เย็นๆนะครับ นู่นนะครับ 30-40 ร้านนะครับ นั่งโต๊ะตรงไหนก็ได้นะครับ เยอะนะครับ ลองมาชิมมากินดูนะครับ ร้าน อร่อยทุกร้านนะครับ เพราะว่า จะมาก็จะเปลี่ยนร้านไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> เพราะว่าเยอะมากนะครับ ก็โอเคนะครับ พาท่านผู้ชมนะครับ ได้มาชม นะครับ กับบรรยากาศห้วยเสนงสุรินทร์ บ้านเรานะครับ อยู่ใกล้ๆนะครับ มีโอกาสก็มาพักผ่อนกัน นะครับ มาซื้อกับข้าวนะครับ ก็โอเคสำหรับ คลิปนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชม นะครับ บรรยากาศ นะครับ ทั่วๆไปนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ